มาชมกันต่อค่ะ
แม่มาเร็วตามมา
เขียวสวยค่ะ นี่มีต่อมาอีกแล้ว รุ่นนี้น่าจะไปติดเกือบ กุมภา มีนา น่าจะนะ เพราะว่ามัน8 เดือน ถ้าเราไว้ให้สุกให้อร่อยจริงๆบนต้นนะ8 เดือนค่ะ8 เดือนให้อร่อยให้สุกบนต้นไปเลย แต่ว่าถ้าส่งจีนเนี่ยจะตัดแค่ประมาณ7 เดือน คือ 80% นะคะ นี่ค่ะ รับประกันนะคะ ว่าทับทิมของสวนเรากิ่งตอนเนี่ยค่ะ ของแท้แน่นอน มีกิ่งตอนมีต้นเสียบยอด เราใช้เนี่ยค่ะ ยอดของเราเนี่ยค่ะ ไปเสียบจะใช้ยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาแบบกลมๆป่องๆแบบนี้ค่ะ จะเอากลมๆป่องๆแบบนี้ไปเสียบ แต่ว่าถ้าพูดถึงการติดเนี่ย ถ้าตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้จะติดดีกว่า แต่ก็ยังทางสวนก็ยังใช้แบบนี้แหละค่ะ เพราะว่า คือการรอดเนี่ย 80% นะ เหมือนเราทำ100ตายไป 20-30 อะค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ลูกค้าได้ต้นใหญ่ ก็เลยตอนแบบนี้ จะไม่เอายอดเล็กนี้ไปตอนไปเสียบ จะใช้อันนี้ค่ะ ช่วงตรงนี้ค่ะ มันจะใหญ่กว่า ลูกค้าก็จะได้โตเร็วกว่า ถ้าไปยอดเล็กๆแบบนี้มันก็จะโตช้าไปอีก
บอกว่าแม่ไปตรงนู้นเลยโยนใส่ว่าแล้ว
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ กิมจู พอได้กินแล้วค่ะ ไม่ได้ขายตอนนี้ เพราะว่า เด็กตัวนี้ชอบกินผลไม้มาก
เออ
ไม่รู้อะไรเจาะแล้วลูก เอาทิ้ง
เอามา เอามาเลย
เป็นเยอะค่ะ เป็นเยอะจริงๆ ต้นนี้ก็ <laughs> ประมาณปีครึ่งนะ ไว้ลูกแล้วเหมือนกัน ต้นมันสวยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนร่องนั้นน่ะ ร่องที่ต้นเล็กๆนั่นนะคะ จะเป็นทองดีนะ ของเราจะเป็นทองดีเมื่อก่อน
ไปเร็ว
แต่ว่าทองดีก็อร่อยนะ
ไป ไป
เพราะว่าจะสูญพันธุ์แล้ว
ไป
เพราะว่าเขาเน้นปลูกทับทิมสยามกันเยอะ
ไป ไป ไป
แต่ทางสวนก็ยังไว้นะคะ
ไป
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางคนก็ชอบกินทองดีไง ไม่ชอบกินทับทิมสยาม ทองดีของเราก็อร่อยค่ะ ก่อนจะตัดขายเนี่ยคือต้องชิมก่อน ชิมไม่รู้กี่รอบกว่าจะส่งลูกค้า เพราะว่า
ว่า
อยากให้ได้หวานจริงๆ ทองดีเนี่ยลูกค้าติดใจเยอะค่ะ
ไปได้แล้ว ไปแล้วไปได้แล้ว
ยังถามมาอีกแต่ว่ายังไม่สุกนะคะ
ไปได้แล้ว
ลูกค้า ยังไม่สุกนะ รอประมาณหลายเดือนแหละทองดี เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่งขายไปไงมันก็เป็นช้ากว่าทับทิมหน่อยนึง
ได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว
นี่ค่ะ เมื่อก่อนต้นเล็กๆเนี่ยมันโดนปลาบึกไปบ้างเป็นทองดีบ้างก็เพิ่งค่อนไป พี่ดูค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกประมาณตัวนี้ประมาณ3 เดือนได้ไหมไม่แน่ใจประมาณ3 เดือนนะคะ มันติดแล้วอันนี้มันก็ออกดอก แต่ว่ายังไม่เน้นให้ไว้นะคะ ลูกค้า ให้เอาออกนะคะ เนี่ยถ้าไว้มันก็ติดนะแต่ว่ายังไม่เน้นไว้นะลูกค้า เพราะว่าถ้าลูกค้าไว้เนี่ย ต้นมันจะโทรมไปเลยนะคะ ต้องให้ใหญ่หน่อยนึงค่ะ ต้นมันจะโทรมไปเลย แล้วก็มันจะหยุดช้า การเจริญเติบโตค่ะ นี่เนี่ยค่ะ เนี่ยจะเอารากจะเอา ไอ้นู่นมาใส่ไอ้ เสริมรากอะค่ะ ต้นมันจะโทรมเมื่อตอนปลาบึกน้ำท่วมเนี่ยค่ะ ปากพนังน้ำท่วมบ่อยค่ะ ก็เลยรากมันจะช้าไปรอบนึง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นนู้นค่ะ สวยมากอีกต้นหนึ่งทันคลิปนี้ไหมเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะ ไม่ใช่ต้นนี้นะ อีกต้นนึงค่ะ แต่เจอต้นนี้ก่อน ลูกเยอะ มันค่ำแล้วด้วยไม่กล้าเดินเท่าไหร่กลัว พอใกล้จะค่ำงูมันเยอะ นี่ค่ะทองดีใกล้จะสุกแล้วต้นนี้ใกล้จะสุกค่ะ
ไป ไป
หวานอร่อยค่ะทองดี
ไป
เราต้องไว้ให้งอมให้
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
แบบว่า ผิวไม่สวยจริงนะคะของเราผิวไม่สวยแต่ว่าเน้นอร่อยค่ะ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เน้นหวาน เป็นอะไรนะต้นนี้ลูกนี้ อ๋อเป็นอันนั้น เป็นไรสนิมค่ะ แต่ไรสนิมไม่เป็นไรค่ะ เพราะลูกน้ำหนักยังดีมันก็กินอร่อยไม่เป็นไร นี่เรามาดูต้นเด็ดของเราต้นนี้สวยมาก นี่ค่ะต้นนี้ มันอยู่ใกล้มะพร้าว มะพร้าวมันเป็นของอีกแปลงหนึ่งแต่ว่า มันก็เลยสูงตามต้นมะพร้าวด้วย นี่ค่ะ เยอะเหมือนกันต้นนี้ก็เยอะค่ะ ลูกดก ต้นนี้เคยมาถ่ายไว้คลิปที่แล้วที่มาตัดยอดไปเสียบอะค่ะ ตัดยอดไปเสียบลูกค้าให้ขายให้ลูกค้า ทรงสวยค่ะทรงจุก ทรงจุกสวยนะคะ เนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วเรามาตัดยอดต้นนี้เอาไปเสียบ เราจะเลือกต้นที่ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยต้นสวย ต้นลูกที่สวยนะคะเอาตอนแล้วก็เอาไปเสียบยอดให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่า จะได้ของไม่แท้ไปของทางสวนเรานะคะ แท้แน่นอนค่ะ โอเคค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ